สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมนะ ไม่ได้แม่นยำสำหรับทุกคนดังนั้นก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเค เรามาดูในด้านคนโสดก่อนนะคะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักคนโสดชาวสิงห์ 10 ถ้วยนะคะ Strength ค่ะ 3 ดาบ The Star นะ ช่วงนี้นะคะ มีคน เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้าหาเรานะคะ มีคนเข้ามาจีบแต่เรารู้สึกว่าเหมือนไพ่อ่ะ เป็นในเชิงของการที่ เหมือนบริหารเสน่ห์เฉยๆอ่ะ แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือรับใครเข้ามาเต็มๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ยัง มันยากที่จะเปิดใจด้วยความที่น่าจะมีแผลเก่าแหละนะคะ หรือความสับสนในตัวเองว่าเราควรจะเปิดใจดีหรือเปล่านะ แต่ถามว่าเปิดใจดีไหม เดี๋ยวเราต้องมาดูในฝั่งของคนที่เข้ามาแหละนะว่าเขายังไง แต่อันนี้มองในมุมของคุณเนี่ยคือ เหมือนคุณพยายามควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามันคืออะไร ควบคุม ความรักหรือควบคุมอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเองเนี่ยแหละนะคะ พยายามที่จะไม่รัก พยายามที่จะหยุด พยายามที่จะไม่รู้สึก แต่มันก็เกิน มันก็ไม่ได้หรอกนะคะ มันควบคุมกันยากนะ ในเรื่องของความรู้สึก แอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะ โสดนะคะ นิ่ง เหมือนอยากที่จะอยู่กับตัวเองเนี่ย ยังปิดตัวเอง ยังขังตัวเองอยู่กับโลกของตัวเอง อยู่ในเซฟโซนนะคะ อยู่กับ จุดที่รู้สึกว่า ปลอดภัยที่สุด ยังไม่กล้าที่จะมีความรักกลัวอกหักนะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่เข้ามาดีกว่านะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง เขามาดีหรือมาร้ายนะคะ คนคนนี้นะ Tower เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ มาคู่กับ Ace of Cups นะ คนคนนี้นะคะ 10 ไม้เท้านะ Ace of Swords Ace of Wands นะ มากับการเริ่มต้นนะ การเริ่มต้นขึ้นมาถึง 3 ใบ เหมือนเขาเนี่ยต้องการที่จะอยากที่จะทำความรู้สึก รู้จักกับคุณนะคะ แต่เขาเองก็นะ เหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้สามารถที่จะแสดงออกได้เต็มที่ถึงความรู้สึกหรือว่าการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เต็มที่ในฝั่งของเขาเนาะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกบ้างที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขาทำอะไรออกไปบ้างไม่ได้เหมือนเพราะว่าเขาเจอกำแพงจากคุณไง เขาก็เลยรู้สึกว่า มัน อึดๆอัดๆนิดหน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้ 5 ดาบนะคะ 7 เหรียญ Emperor The Sun เนี่ย ประเด็นอีกแล้วว่าอาจจะเป็นคนเก่าที่จะวนกลับมา หรือถ้าไม่ใช่คนเก่า ก็จะเป็นคนที่เขามีแผลมีอดีตนะคะ หรือเขาพยายามที่จะเข้าใจว่าคุณนะมีบาดแผลที่ยังไม่หายดี แล้วเขารู้สึกว่าโอเคเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน แต่เขารู้สึกว่ามันเป็น The Sun กับ6ถ้วยอะ คือ <coughs> มีความรู้สึกดีๆให้นะ มีความเป็นมิตรให้นะ ไม่ได้มาร้าย ไม่ได้จะมาแบบ มาเล่นๆ หรือว่าเข้ามาที่จะหักอกคุณนะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ คนโสด บทสรุปคนโสดจะเป็นยังไง High Priestess นะคะ คนที่เข้ามาแอบชอบแอบรักคุณนะคะ หรือคุณอาจจะไปแอบชอบเขานะ แต่ยังนิ่งอยู่นะคะ ยัง สถานการณ์ยังเป็นเส้นตรงนะคะ ยังไม่ได้มีการบอกชอบกัน หรือว่าทำให้ได้รู้ถึงความรู้สึกของอีกคนหนึ่งนะคะ ยังต้องรอต่อไปนะ 2 ไม้เท้านะคะ Ace of Cups คนที่บอกว่า เหงาจังเลยไม่มีใครเข้ามาจะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ ผ่านทางโลกโซเชียลนะเด่นมากเลย อาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่ แชทคุยแชท หาคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเข้ามาแน่นอน ต่อไปค่ะ <coughs> เซียมซีนะคะ หลงรักแบบจริงๆนะ เขาหลงรักคุณแบบจริงๆ หน่วง เป็นฟีลหน่วงหน่วง อย่างที่บอกว่า <coughs> เขาไม่สามารถที่จะ แสดงออกความรู้สึกของเขาได้มากพอ อย่างที่บอกว่ามันเป็นฟีลอึดๆอัดๆน่ะนะคะ ในฝั่งของเขา อาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้ ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ เพราะคุณยังมีกำแพง คุณยังรู้สึกแบบ อย่างที่บอกว่าพยายามที่จะไม่รัก พยายามที่จะควบคุมความรู้สึกตัวเอง แต่ว่านะ ความรู้สึกมันก็ควบคุมไม่ได้แหละ แต่คนคนนี้เข้ามาเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ จากที่ดูนะ จากไพ่นะ ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าคุณจะเปิดใจก็ได้อยู่นะ นะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรัก จะบอกอะไร Calling in your soulmate นะคะเมื่อกี้เป็น learning นะคะ แล้วก็ express your love ถ้าคุณรู้สึกอะไรคุณ express มันออกไปเลยค่ะ แสดงออกมันออกไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งคิด มานั่งเครียด หรือว่านั่งแบบ เก็บตัวเองอยู่ใน safe zone อะนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ที่คุณเคยอธิษฐานถึงหรือเคยขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามคุณจะต้องให้อภัยคนเก่า <coughs> ให้ได้หมดใจนะคะ แล้วก็ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะเดินหน้า move on เจอคนใหม่ๆ เรียนรู้เกี่ยวกับความรักมากขึ้นนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง 9 ดาบ 3 ดาบ The Sun นะคะ 10 ไม้เท้านะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ มีบาดแผลนะ คือน่าจะเป็นเรื่องราวเก่า หรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ มีปัญหากับคนรักนะคะ คุยกันลำบากเหลือเกิน อึดอัดมากนะคะ เหนื่อย รู้สึกต้องแบกภาระทุกอย่างคนเดียว หรือบางสิ่งบางอย่างเราพูดหรือเราแสดงออกไปไม่ได้มากนะคะ เกี่ยวกับความคิดเห็นต่างๆนะคะ แล้วก็The Sun นะคะ Ace of Pentacles จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะเปล่งมันออกไป คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พูด ได้พูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูด ได้กระทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะแสดงออกให้เขาเห็นนะคะ ถึง และสิ่งที่สะท้อนเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างตึงเครียดกังวลนะคะ สับสนกับความสัมพันธ์ว่าจะยังไงต่อไปนะคะ ไม่ค่อยสบายใจเลยนะ 3 ดาบเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่3ด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูด้านเขาเนาะ ด้านคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง 4 เหรียญนะคะ ต่างคนต่างตึงนะ เขาก็คิดมาก คุณก็คิดมากนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะปล่อยวางนะ ถ้ามีเรื่องอะไรคือ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ นะคะ ยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาง้อกันนะ เขาก็จะง้อคุณและขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าคือปัญหาตรงเนี้ย มองแล้วไม่ว่าเขาหรือคุณที่ผิดตัวเขาก็รู้สึกผิด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคคลที่3เอ่ยนะคะ หรือเรื่องอื่นๆใดๆก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ค่ะนะคะ ขอแค่ พยายามปล่อยวางนะ ปล่อยวางที่เรายึดมั่นถือมั่นอีโก้ต่างๆ หรือ ความเครียดที่มันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ต้องปล่อยวางนะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็จะง้อเรานะคะ ขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ 7ถ้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคิดมาก ต่างคนต่างคิดมากอะ เขาอยากให้เราปล่อยวางนะคะ แล้วก็อย่ามีกำแพงกันเลยนะ เหมือนเขาเจอกับกำแพงอะ กำแพงของความคิด กำแพงของอีโก้บางอย่างนะ ยังไงเขาก็ยังรักเราอยู่นะ เขายังรัก เขายังแบบ ยังจะง้อ ยังแคร์เรา ยังอยากให้มีเราอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ยังอยากให้มีเราอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ บทสรุปคนมีคู่นะคะ เป็นยังไง โอเค 8 ดาบนะ Knight of Cup นะคะ Queen of Cup แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ โอกาสที่จะได้คืนดีกับคนรักนะ จะได้หันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะ ปลดล็อกกำแพงนะคะ เอาดาบที่มันอยู่รอบข้างเนี่ย เป็นดาบของความกลัว เป็นดาบของความไม่ไว้วางใจนะคะ ความไม่ไว้วางใจ ความกลัว ความอึดอัด ความกังวลเนี่ย แล้วก็อีโก้ต่างๆนะคะ ลดมันลงหรือเอามันออกไปนะคะ แล้วก็หันหน้ากลับมาคุยกันนะคะ ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ความเครียดช่วงนี้ต้องปล่อยวางเท่านั้นนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ต่อไปค่ะ เซียมซีจะบอกอะไร เหตุเกิดจากความเหงา รักนะเด็กดื้อ ยังรักเหมือนเดิมนะคะ อย่าทำให้รู้สึกดี อย่าไปทำให้ใครเขารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกดีอย่างเดียวพอ ให้ความรักค่ะ จะบอกอะไร Healing Family Issue นะคะ แก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ ฮันนีมูนค่ะ นะคะ ต้องไปฮันนีมูนต้องเติมความหวาน เติมความรักให้กับความสัมพันธ์นะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปเดทก็ได้ กินข้าวร่วมกันก็ได้นะคะ หรือไปดูหนังก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความหวานมากขึ้นนะคะ มีเขาเรียกอะไร มีเติมพลังงานด้านบวก เติม attraction เติม chemistry ต่างๆนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนมันค่อนข้างจืดจางนะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวสิงห์นะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนได้ไหมนะคะ จะได้คอมมิตเมนต์หรือเปล่านะ จากที่ไพ่ดูแล้วเนี่ย นะคะ มีปัญหานะคะ ปัญหาคนก็คงยังเหงายังเศร้า เนื่องจากปัญหาของทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ คุยกันแล้วมีปัญหากันไม่มีใครยอมใครนะคะ ต่างคนต่างมีกำแพงตัวคุณมีกำแพงเขามีกำแพงนะคะ แล้วก็ความอึดอัดในความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกว่า มันไปได้ยากนะ จากที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ ควรจะดีลลิ่งกับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่คนที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ที่อยู่ใน มังกรพฤษภหรือกันนะคะ เหงาเหงาไปเหงาเหงาแบบ อยากจะลองปลีกวิเวกไปดูว่าเขาจะมาง้อเราไหมนะคะ เนื่องจากมีปัญหาปากเสียงกันอยากจะลองใจเขาอะ แล้วดูซิว่าเขาจะมี reaction ยังไง ดูสิเขาจะมี reaction ยังไง The Star ค่ะ ไม่สน ไม่สน no สน no care มากเลยอะฝั่งเขาอะ คือเขาคิดว่าสำหรับเขานะ ถ้าคุณน่ะเลือกที่จะปลีกวิเวกแล้วก็ทายใจว่าเขาจะมาง้อไหม เขาไม่ง้อนะคะจากไพ่คือ คุณตีกำแพงปุ๊บ <coughs> เขาจะเข้าใจไปเลยว่าเราเลิกกันแล้ว เราเลิกคุยกันไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็หันหลัง แล้วเขาก็ไปแบบ หลั่นล้าของเขาตามสไตล์ของเขาเลยอะ่ะ มันจะเป็นลักษณะนั้นไปเลยนะคะ เนี่ย จากหน้าไพ่นะ คุณดูพลังงานมันนะคะ มีเกณฑ์สูงนะคะ ที่จะได้จบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ลงนะคะ ทีนี้เรามาดู ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Page of Pentacles King of Swords นะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันจริงๆ เขาก็ไม่ยอมคุณ คุณก็ไม่ยอมเขานะคะ แล้วเขาก็อีโก้สูงนะคะ มีจุดยืนของตัวเองนะ ไม่ยอมใครง่ายๆนะคะ ก็คือว่าแบบ คือความสัมพันธ์นี้สำหรับเขาหรือความรู้สึกอะ่ะ ก็คือว่า เล่นๆนะคะ หลั่นล้าหลั่นล้าไปนะ ไม่ได้แบบจริงจังหรือซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วเขาก็เหมือนเจอคนใหม่ๆ เหมือนมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนี่ไง คนในความลับหรือคนที่กำลังคุยอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันก็คือค่อนข้างชัดว่า คือถ้าคุณไม่ยอมเขาก็คือเขาก็ไม่แคร์ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่สลับกันได้นะคะ บทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง บทสรุป 7ถ้วยค่ะ 2ถ้วย นะคะ Ace of Pentacles 5ไม้เท้า อยากจะรัก อยากจะอยู่ต่อ แต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องความคิด นะคะ เรื่องมโน เรื่องความคิดต่างๆ คิดไปเองนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีปากเสียงกัน เรื่องความวุ่นวาย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับบุคคล เกี่ยวกับการหันหลังของเขานะคะ เราอาจจะมีเกณฑ์ที่จะจบความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เซียมซีนะคะ งี่เง่าไปนิด ยังติดอยู่ตรงนั้นนะคะ ไอเราก็เหมือนจะออกมาแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ นี่ไง <coughs> ตัดใจไม่ได้ จะลองใจเขาหน่อยเผื่อเขาง้อเขาไม่ง้อเนอะเขาไม่ง้อ แล้วไอเราเองก็ยังตัดใจไม่ได้ยังทำใจไม่ได้นะคะ จบเลยทีนี้นะคะ ไพ่ความรักนะคะ you deserve love นะคะ heart to heart conversation มีอะไรก็คุยกันนะคะ คุยกันตรงๆนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์ คุยจากความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกยังไงนะ ไม่ต้องมาตีกำแพงหรือว่าไม่ต้องแบบ มาลองจงลองใจกันนะคะแล้วก็บอกว่าคุณนะคู่ควรที่จะได้รับความรักแต่คนคนนี้เขายังไม่มีความจริงจังในความรัก เขายังเล่นๆ เขายังรักอิสระอยู่นะคะ ดังนั้นมันก็คงจะยังไม่เซฟสำหรับความรักของคุณ ถ้าคุณต้องการความจริงจังนะคะ โอเค คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ